ดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
นั่นแหละ
คนแรกที่มาเลือกเกิบ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> หนาค้าเปิ้นเว้ย
น้ององุ่นมาแล้วก็ใส่เลยพี่น้องเอ๋ยมักแห้งพุ่น
เว้ย อืม เลือกเกิบ
ไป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 
ได้สองคู่พี่น้อง
เดี๋ยวสองกูอันนี้เมื่อไหร่ให้นาง
คู่ ไว้ไว้ยามใหญ่
พอดีเลยเกิบกันเลย
พอดีเลย
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่
ดงลุง
เออขอบใจหลวงลุงหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องฝากของมาให้ขนมก็ได้
ครับ
โอ้ยนางก็ดีใจหลายแหละ
ขนม
นุ่งนุ่งก็ได้มีก็ได้
เกิบ
อันดี
ขนม
เป็นได้ได้ลูกอีร้อยใส่
มี ดีโดโอ้ยนมหลากินบ่นมนี่ลูก
ลงลูก
บ่นมนี่
กินบ่เราสิกินบ่ลูก
เฮ้ย
อืม
สบายดีเอ้ย
เฮ้ย ขอบใจนะแม่ลูกขอบใจเอ้ยนะ
คนแรก
หมากมากเลย
สิไปหาแนวอัน ไปหาเงินพี่น้อง
มาเงินไปหาคุกกบที่ยิง
เกิบนาง
อืม
สมบัติสมฤทธิ์
อืม
เกิบนางไว้ไว้บานใหญ่
<laughs> เอาไว้บานใหญ่
มาเลือกก่อนหมูองุ่นนะตัวนั้นน่ะบ่ปลดเลย โหเอ้า พระเกิบบ่ลูกผลิตเกิบบ่
ยิบอันอันซ้ายมันเข่าอีมันอันน่ะ
สบายดีดูลูกแม่ติ้วจับกล่องสบายดีนบมือลูกนบมือสบายดี
มุกมุกอะ
สบายดี
สบายดี
คนแรกที่มาเลือกเกิม
ใจเด้ อสิ
ยังสิมีต่อไปพี่น้อง
ว่าบ้านเก่ง
จักไผสิมาเลือกอีก บ่
นางดีใจหลายเกิบนะบ่ปลดเลยพอดีเลยกับตีนนาง
นางลงลูก
นางบ่เคยใส่เกิบโคชบ อืมอืม
ต้องมันก็เอาเรื่องติ้วมัดไว้เอา
เออ ใส่ได้กี่ดอก
ยิบข่าวก็ได้
อืม
แม่
รอถานางอ้อย
โอ้คือสิหมักคือใจเนาะเกิดมา
มาเลือก
มากสุดใจยังวะ
คือเขาที่
บริปะเลยแหละอันนั้นน่ะ
คือเขาที่คนเลย
แม่น แม่นใส่ครบทีเด้อ
กำลังเลือกพี่น้อง
กำลังเลือกพี่น้อง
กำลังเลือกพี่น้องให้เด็กๆมาเลือกเอาเอง เลือกเอาละร้อยใส่ซบเอาละ
รถของรถ ใส่
เอาละ
สามสี่คู่จะพูด
มันเบาเอาละ
มันไง
นี่ก่อนจะใส่ได้ป่ะตัวนี้
โอ้ยพอดีอยู่
ก่อน
ใส่เลย
เออใส่ด้วยเหรอ ไปหน้ามือหวานเลย
คือกันสว่ะ คือกัน
ใส่ด้วยก่อน
แล้วจะได้ลองใส่มึง
เป็นไฟคุณ
ใส่ได้
เป็นตี
คุณน่ะบอกแรงถูกเออแล้วตีกด
เออเป็นไฟอยู่แล้วใส่ได้ป่ะจ๊ะ ใส่ด้วย
ใส่ก่อน
ก่อนใส่ได้บ่
มันน้อย
เดี๋ยวต้นนี้เขาว่าอะไร
น้องกระติกไม่ใส่
ใส่ได้บ่
ได้ตัวนี้น่ะ
เขาไปแล้ว
ใส่ดูเหรอ
อะไร อ้าวเอาออกก็ได้เสียงวะ
โอ้ยบ่เป็นดอกเรื่องบ่เป็น
เจ้าให้เรากูจะ
เดี๋ยวนะแม่คิม จบเอาละ
เลือกมันไม่กิน
ยังกินของกูแหละ ใส่ได้ป่ะ
เอาบอกทีสิ
ใส่ได้
เลือกแล้วไม่ขี่
แก เออพอดีดีดีอ่อย
เอาสีเหลือกไหม
มาดูหาเนี่ยมาดู
เลือก พอดีเฉย
เอานี่เขาอีกก่อน
เอ้า
กำลังเลือกพี่น้องเลย
เลือกมันไม่เลือกไม่กิน
แล้วขี่ไหน
อ๋อนั่น
พอดีตีนนี่ดอกเอาไหม
เลือกกระตูนบ่ บ่
อ้าว
อ่ะใส่มัน
พาเถอะ
พอดี
ลองเบิ่งดูเทียม
จะได้บ่
ได้อีกก่อนได้ นี่คืออะไรตั้งเธอ
จำบ่เจอ
สิได้อยู่บ่มาเบิ่งดูหา ศพเบิ่งดูหา
เขาใส่แล้วตัวเดียวมึงเราใส่ได้
ลองลองเบิ่ง
มันมีแต่ของเด็กน้อย
นี่ทีม
เออ
ไป
สวัสดีปะลุง
อืมเราคิดเดี๋ยวก็มา
สวัสดีปาลุง หากก็ไลค์ก็แชร์สองสาวบัวไลเดี๋ยวปาลุง
นางสิเป็นยังไงสงสาร
ได้บ่
เขากับคนหลังนะ
นี่เด้นี่เด้ทีม
บ่ได้
ใหญ่เกินบอก
มาดูสีแดงนะฮะ
เหลือนนวดเอามา
ใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้
ฮะ นี่จีออก
บางแรกไม่ใส่
อ่ะลองเบิ่ง
นี่เดี๋ยวก่อนถ้ามัน
สีเหลือง
ดึงดึงมันก็ได้ใส่
เจ้าสีเหลืองเอาตัวไหนกันอยาก
อ้อยใส่บ่ได้กี่หรอ
ใส่
ใส่ดูได้ใส่บ่ได้บ่
ใส่ ใส่
มันมีแต่กูเด็กน้อย
ดึง
เลือกนะ
นางสิเป็นยังว่าโทรศัพท์ยังบ่ได้
ได้ไม่ได้ เอาหักเขากับหักหัก
มาเลือกเอาแล้วแหละ
พอดีเป๊ะตัวนี้เด้
ก็ดีบักแลมันเนี่ย
เอาก่อน
นี่
มา
พูดอย่างเขาบอกว่าได้นี่นะ
พอดี หัก แม่
มันคือเป็นอะไรมันคือเป็นอะไรแล้ว กูนี่อยู่ไหน
เอาบ่
นี่เด้แหลม
ใส่อยู่ดอก
เอาเจอ น้ำกูสองสามคู่แหละไหนกูจังไร
ดี พอดีบ่ ฮะ
เอา
พอดีบ่
สรุปแล้วใครได้
บ่
ครูได้เหรอ
ทีมกัน อันอันอันแหลม ได้บ่ล่ะ
แล้วเอาเทียม
ได้เยอะใส่ได้เยอะ
ขนาดนี้
ใส่ได้เยอะ โอ้งามเลย
แต่ไม่แล้วตัวนี้ใส่ได้
งามเลย
เอาแต่ตรงกลางเนี่ย
มาละ เลือกเอาแล้วแหละ
ตัวนี้บ่มึงตัวนี้บ่ กิน
นี่เลือกวุ่นวาย
สีงามกินแล้วบ่เอื้อ
เทียมอยู่นี่
นี่เล็กก็เด็กขี้เงินต้นน้ำเกลือ
เออ
เอา
ลองดูลองเบิ่งควาย
เอาเอากิน
อะไร
กินชีนี่งาม
ขีบไปใช้สนะ
ชีนี่งามกว่า
ยังว่าสงสาร
กว่าชีนี่งาม
อ่ะ
ยังบอกมา
ลองเบิ่ง
นี่กินพอดีกิน
เออ
สิพอดีอยู่บ่เนาะแต่ละคน
ทีม เอาอันดึงคืนฮะ
ดึงดึงดึงออกก่อนออกก่อน
ไม่ใช่
นี่อันนี้มัน
ออกก็ตีนเลยกี่
นี่เด้มากิน
นี่อ่านใส่
นี่เธอดิ
เอาไปใส่ดิ
ว่าตีนนี่เนาะไอ้ดึงกันเนี่ยเขาโบได้
มาใส่มา
มา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเป็นยิ่ง
นะนี่ใส่
เออเด็ก
ใส่
แดม เจ๊กูลองใส่
จะบอกแล้ว
เจ๊กูลองใส่
มา มากับมา มันหักมันหัก
มันบ่ได้ฮัก
พอดีแหละ
เออเด้อ
ใส่
นี่ก็นี่ เจ๊กู มึงอยากเข้าไปจ้า
คนสองจะใช่
จริงเขาใส่ยังใส่ยังก็ได้เลย พอดี
เอาเลย
อันนี้ก็บ่ได้คือกันเลยแหละ
แรมใส่ไว้ดิ
ใส่ฮะ
เอ้ย
พอดี
เดี๋ยวเป๊ะ
ใส่ห้องแรมนะ
พอดีเลย
หนักก็หีดออกสิ
เนี่ยไปให้พ่อไปใส่ก็ได้
น้ำเนาะ
ใส่
โอ้ยอีโอ้ย
อ่ะมันชุดอะไร
ถอดเอาไหมพอดีเลย
ตัวนี้มันขึ้นรถ
อ่ะถอดเอา
เนี่ยเขาก็ได้
อืม
ตัวนี้คือกัน
มา
มันหักกันนี่ คือที่เกือบจะก้อน
นี่เขาดึงอัน ร้อย
ได้ผูกนะ
ดึงขึ้นไปนี่นี่เขาดึงอัน
เดี๋ยวใส่
เอามาใส่มันที
ไป
ร้อย
เอา
เออ นี่
กินได้แล้ว
นี่อยากเขาก็ได้เถอะ กดเนี่ย
เอาได้ผู้ละคู่ผู้ละคู่ละ เลิกกันนี่บ่ได้ไม่ได้บ่เนาะ
กินได้
อ่ะกินนี่ได้ก่อนนี่
พออ้อยเอง
นี่เด้
ถ้าได้กินเดียว
ไปเลยให้คุณใส่มา
เขียวใบตัวอันนั้นนะใส่ตุ
แค่กระตีนยาวใส่ได้
ยอดผักหน่อยมันนะ
<coughs> สาวคิดแห่งตีนยาว
ใส่บ่ได้แล้วตีนยาว
แค่มันน้อยขีดเอาบ่ได้หรอก
นะ มันใส่บ่ได้
ไหน
เนี่ยมุนเสือกเอาเลย
จะว่าได้บ่จ๊ะ
แล้วนั่นน่ะสีอัน
มุนเสือกเอาอะไรวะ
สีม่วงสีหยังน่ะ
บ่เออเดียวมุนเสือกเอาอะไรวะ ไม่ใช่ตรงเสือกอันว่า
ทงยางมันเด้ ใส่ทงยางหรือว่า
ใส่ท่า
ทงยางมันอ่ะ
กินได้ได้กินได้
ผมรู้ตัวนี้
ใส่ดิ อะไร
นี่มันยัง
หมุนมันหมุนออก
ติเกิดมาตีแม่ก็เลยใส่ยังก็ได้
อีเอ้ยแกมันมาปล่อยปลาหัวเพื่อนนี่
แรงซีซีบัวเลย
มันมาปล่อยปลาหัวเพื่อนมึงแหละ
ว่า อะไร
แล้ว
อ่ะ
เลือกแล้วแหละพี่น้องผู้ละคู่สองคู่พี่น้องเอ้ย
แล้วคนละจะคู่คนละคู่สองคู่บัดนี้
เงี้ยงคืนดูเงี้ยงให้ปลาลุงเบิ่งดูฮะ
ยังกิน
ครับสาวอ้อย
เงี้ยงเดี๋ยวผู้เดี๋ยวหันเขาเจอผู้
<laughs> บ่
นี่
อย่าบังหนาจะคล้องนะลูก แน่ผู้แน่ผู้ อย่าบังหนาจะคล้อง แต่พากันเลือกพี่น้องพากันไปน้ำบางคนก็อยู่ให้อยู่หน้ากับบ่ได้มา
เหลือดิ
สาวงนได้
เดี๋ยวเหนียว
จะคู่อีกแล้วบัดนี้
เช้าหมด
รอบที่สองแน่นี่
รอบสอง
รอบที่สอง ได้สอง องุ่นผู้ผู้ผู้ลุกไปผู้
รอบที่สอง
สบายดีป่ะลุงไหม
อุ้ยสบายดีนะแม่ลูก สบายดีนะ
คนละคู่สองคู่พี่
เออ
องุ่นอยากได้เอ๊ะ
น้องแบ่งกันไป
ห้าปักนี่เอาตัวนี้ห้า
เออ
ไว้บ่เลยก็ดี
แจ็ควีนะ
ใส่ตีนหน่อยก็ได้เลย
ก็
แต่ที่เหลือกะเขายังบ่หัวสิไปให้ไผเนาะ ถ้าอยากได้ก็มาเอาคือว่าหาแหละบ่ได้ตีนตีนใหญ่ก็ใส่บ่ได้
ห้ามเลือก
แม่
ได้นั่นก็
ทำที่
เอาเงินอ่านอ่านอ่านเงิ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 น
ผู้ได้ตีนน้อยก็ใส่ได้แน่
อ่าน
เกือบน้อยเกือบใหญ่พี่น้อง เกือบผู้ใหญ่ก็บ่มีเลย น้อยน้อยสามารถงวนกันมีอยู่คู่เดียว
บันไดไปผู้เดียว
ใส่ได้คู่เดียว
ของอาเกลก็มี
ใส่ได้คู่เดียว บอกคิมได้จักคู่
คู่เดียว
อืมใส่ได้บ่
คู่เดียวใส่ได้
เบ้าได้
ใบแหวก
อืม
ก็ใส่กระแปะเนี่ย
ใส่ลองน้ำกันแน่อยากเลย
โอ๊ย มอน ครับ
บอกคิมบอกเจ้ยบอกแหลมเลยนี่ห้องเรียนเดียวกันเบิดนี่นะนี่
อยากมีบ้านเด่นเลย
เพื่อนอยากมีบ้านเด้พะนะ อยากมีบางบ้านเด้อวันนี้
ได้ได้เกิดมันจะได้บ้านบาทหนึ่ง
เอออยากได้เกลือได้เกลือแล้วพออยากได้หมักบ้านพะนะ
เขากระเตะบ้านประมาณนี้
บ้านมาเลย
อยากเตะบ้านเนี่ยได้บ้านพี่น้อง
ไปตัดหญ้าไปตัดเก่าเดินบ้าน
ตัดข่าวเวอะ
และเขาออกเดินบ้าน
อืมเอาไปหาปริ้นให้
โอเคพี่น้องสิดำลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลวงลุงที่ฝาก รองเท้าหรือว่าเกิบมาให้เด็กๆพี่น้องพอได้ใส่ ย่ามมันไปเวียกไปงานไปเรียน ไปโรงเรียนก็ใส่ได้พี่น้องเอ้ยก็คลิปหน้าพอกันใหม่เด้ออยู่ดีแม่งสุขทุกคนสบายดี
ไป
สบายดี